ที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้ แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลงสวัสดีค่ะ
คะ เนอะ ค่ะคุณปิ๋วปิยดานะคะจากผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นะคะก่อนเริ่มทานนะคะมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก่อนเริ่มทานเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดเดินไม่ได้แล้วค่ะยกแขนไม่ได้แล้วแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจ38ครั้งต่อชั่วโมงเข้าแลบมาแล้วแล้วก็หมอบอกว่าจะต้องใช้ sleep pad นอนเพราะว่ามีภาวะที่เคยไม่หลับมาถึง72ชั่วโมงคือไม่มีความง่วงเลยแต่ร่างกายอยากหลับคือเป็นแบบนี้มา3ปี
3 ปีแต่ว่าในช่วง3ปีนี้ก็คือคุณปิ๋วก็มีการ
3 ปีค่ะ ทรมานมาก หาหมอตลอด
หาหมอตลอดแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงอะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะคุณหมอให้ทานแค่ยาลดภาวะซึมเศร้าตัวเดียวกับใช้ sleep pad นอน
การใช้ Sleep Pack ก็คือเพื่อ
เพื่อหมอบอกว่าอาการนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดตีบได้ ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ประกอบกับภาวะที่พี่มีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ7แล้วแล้วก็ไขมันในเลือด230แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยหมอให้ดูแลตัวเองยังไม่ให้ยา
ค่ะ ก็คือในส่วนของอาการเบื้องต้นที่คุณปิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆก็เป็นเกิดจากระบบเลือดก็คือเลือดไปเลี้ยงระบบสมองได้ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากในช่วงของการเริ่มทาน
ค่ะ
KO ตัวเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ช่วง1เดือนแรกก็คือพี่ทานหลังอาหารเช้า1เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน1เม็ดพี่ก็ว่าดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา3เดือนพอหลังจาก3เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิทเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราหลับแต่เราหลับไม่สนิทแต่พอเราทาน KO เราสามารถที่จะมีความง่วงในระดับ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละแล้วก็สามารถว่าเราเคยไม่สามารถตื่นนอนตอน7โมงได้แต่เราตื่นนอนตอน7โมงได้หลังจากที่เราทาน KO มา
ก็คือกลไกการทำงานของสมองเริ่มปรับสมดุลมากขึ้นนะคะระบบหัวใจก็สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่
เริ่มปรับสมดุลค่ะ ค่ะ
สมองได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้จากตอนแรกนะคะที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลง
คะ เนอะ รับประทานยังไงบ้างคะ
ตอนที่ว่าเราเริ่มหลับแล้วเนี่ยแต่เราอยากให้หลับสนิทมากกว่านั้นก็เลยใช้วิธีว่าทานหลังอาหารเช้า2เม็ดไปเลยแล้วก็ก่อนนอน2เม็ด
ค่ะ อื
แต่พอหลังจากที่ทานแบบนี้รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้นกว่าทานเม็ด
ม
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO